ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้ทุกคนจะทำการ รีวิวแผนแรทุกคนหรือว่าสอนหาแผนเด็ดแผนแรอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มาดูเลยกันนะครับว่าแผนที่หลายคนถามหานะครับ หรือว่าแผนที่ทุกคนอยากลองเล่นอะไรประมาณนี้นะครับย้ายไปอยู่ทีมไหนกันบ้าง หรือว่าย้ายไปอยู่สโมสรไหนกันบ้างเรามาการรับชมกันในคลิปนี้เลยเลยกันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ ก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยเลยกันนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตบอกเลยเหมือนเดิมทุกคนก็คือ แผนที่หลายคนรอคอยอยู่เหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็น 424 หรือว่า 4114 นะครับวันนี้ก็ยังเงียบอยู่เช่นเคยนะครับ ก็คือยังไม่กลับเข้ามาเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปเลยกันนะครับว่าตัวเกมทุกคนจะเอาเพิ่มเข้ามาอีกทีเมื่อไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นแผนของ 424 หรือว่า 4114 นะครับวันนี้ก็อ้างอิงไปในชีวิตจริงด้วยนะครับ เพราะว่าต้องรอให้มีทีมใดทีมหนึ่ง หรือว่าสโมสรใดนะครับ ใช้แผนนี้คนหรือว่าแผนของ 424 หรือ 4114 นะครับ นำไปใช้ในชีวิตจริงนะครับ ตัวเกมก็จะทำการยึดหลักตามสโมสรจริงนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ต้องรอกันต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับแผนของ 424 และก็ 4114 นะครับ และเช่นเดียวกันกับแผนนี้ทุกคนดูแผนของ 4132 ที่มี MF 3 ตัวนะครับ วันนี้ก็ยังเงียบอยู่เช่นเคยทุกคนหรือว่ายังไม่กลับเข้ามาเช่นเคยนะครับ ก็เรามาดูแผนแดนสำหรับวันนี้กันบ้างแล้วกันนะครับ ขออนุญาต เปลี่ยน game plan ก่อนทุกคนกดผิดนะครับ มาที่ game plan ครับทุกคนนี่เลยนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยน game plan ก่อนเลยกันนะครับ ก็เรามาดูเลยกันนะครับ ว่าแผนเด็ดแผนแรที่ผมจะทำการแนะนำหรือว่ารีวิวให้ในคลิปนี้นะครับ มีอะไรกันบ้างก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ มาเริ่มกันที่การเปลี่ยนทีมก่อนเลยกันหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรนะครับสำหรับแผนแรกก็คือไปที่ทางฝั่งของยุโรปนะครับแล้วก็มาที่ลาลิกาสเปนทุกคนหรือว่าสเปนลีกนะครับ จากนั้นก็มาที่เรอัลมาดริดครับทุกคนตามนี้เลยนะครับ กดไปที่โค้ดทุกคนเปลี่ยนแผนและ default นะครับก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับ เป็นแผนของ 4-2-2-2 ทุกคนที่มี MF 2 ตัวนะครับ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเช่นกันนะครับสำหรับแผนนี้เป็นแผนของเรอัลมาดริดนะครับก็คือมีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับ กองกลาง 2 ตัวสามารถปรับได้ทั้ง CMF และก็ DMF เลยนะครับต่อด้วยกองกลางตัวรุกอีก 2 ตัวนะครับอันนี้ก็สามารถปรับได้ทั้ง CMF และก็ AMF เช่นกันนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยทางฝั่งของกองหน้าตัวเป้าอีก 2 ตัวนะครับ ก็ใครชอบแผนนี้นะครับหรือว่าใครที่อยากลองเล่นนะทุกคนก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับสโมสรของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจากลาลิกาสเปนนะครับนั่นก็คือแผนของ 4-2-2-2 นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ทุกคนเรามาดูต่อแผนต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมทุกคนก็รอบนี้นะครับไปที่ทางฝั่งของยุโรปนะครับแล้วก็เลื่อนมาที่ลาลิกาสเปน2คนหรือว่าสเปนลีกดิวิชั่น2นะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาทุกคนมาที่เรอัลบายาโดลิดนะครับตามนี้เลยทุกคน แล้วกลับมาที่การจัดทีมนะครับไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นแผนของ 4141 จากเรอัลบายาโดลิดครับทุกคนก็คือ มีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวนะครับขออนุญาตปรับให้ตรงตามตำแหน่งก่อนแล้วกันนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับ เนี่ยทุกคนปรับเป็น MF ได้ด้วยนะครับน่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับแผนนี้ ก็จะเป็นตำแหน่งประมาณนี้นะครับ ก็คือมีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางตัวรับ1ตัวนะครับกองกลางตัวรุกสามารถปรับได้ทั้ง CMF และก็ AMF เลยนะครับต่อด้วยวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีก1ตัวนะครับ ก็ใครชอบแผนนี้หรือว่าใครที่อยากลองเล่นแผนนี้นะครับก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของเรอัลบายาโดลิดนะครับ ไปดูกันต่อทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็รอบนี้นะครับมาที่ทางฝั่งของเซาท์อเมริกากันบ้างทุกคนเลยก็มาที่นี่พลลีของเบสซันนะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่างทุกคนกดที่สโมสรของนี่ทุกคนที่ลงท้ายด้วย AA นั่นเองนะครับ ตามนี้ทุกคนจากนั้นก็กดไปที่โค้ชนะครับเปลี่ยนแผนและ default ทุกคนก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแผนของ 4312 ทุกคนขออนุญาตปรับให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ทุกคน นี่เลยนะครับ ก็จะมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ 4132 นะครับก็คือมีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาทุกคนกองกลางตัวรับ1ตัวนะครับกลางตัวรุก1ตัวทุกคนวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีก2ตัวนะครับ ก็แผนนี้นะครับมันคล้ายคลึงกับ 4114 ทุกคนแต่ว่าถ้าเป็น 4114 นะครับมันจะเป็นปีกสูงแต่ว่านี้คือมันจะเป็นปีกต่ำนะครับก็เลยเป็นแผนของ 4132 เองนะครับก็ใครชอบหรือว่าใครที่อยากลองเล่นนะครับก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ 4132 นั่นเองนะครับ ไปดูกันต่อแบบไวๆเลยแล้วกันทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับ ก็รอบนี้ทุกคนมาที่ทางฝั่งของเซาท์อเมริกากันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปที่บราซิลครับทุกคนซีรีส์ A นะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่างคนเลื่อนมาที่สโมสรของซานโตส FC คนหรือว่าอดีตสโมสรของเนย์มาร์ JR นะครับไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับ อันนี้ก็เป็น 4312 ทุกคนก็มันยืนคล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับแต่ว่านี่คือมันจะเป็น CMF 2 ตัวนั่นเองนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตปรับให้ตรงตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับทุกคน เป็นแผน 4-3-1-2 นะครับเป็นแผนยอดฮิตของ PES 2021 อยู่แล้วนะครับหรือว่าแผน meta หน้าคู่นั่นเองนะครับ มีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางตัวรับ1ตัวนะครับกองกลาง CMF 2ตัวทุกคนกองกลางตัวรุก1ตัวนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีก2ตัวนะครับก็ใครชอบแผนนี้หรือว่าใครที่ อยากลองเล่นแบบเหมือน PES 2021 นะครับก็เลยไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ 4-3-1-2 จากซานโตสนะครับ ไปดูต่อแผนต่อไปทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับ มาทุกคนก็รอบนี้นะครับไปที่ทางฝั่งของ ยุโรปนะครับแล้วก็มาที่ แชมเปี้ยนชิพทุกคนหรือว่าอังกฤษลีกดิวิชั่น2นะครับจากนั้นก็เลื่อนลงมาที่ สโมสรของ ขออนุญาตหาแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนนี่เลยนะครับ เป็นเราเจอร์แฮมครับทุกคน จากนั้นก็ไปที่โค้ดนะครับเปลี่ยนแผนและ default ก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับเป็นแผนของ 4-2-3-1 นะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนให้ตรงตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับทุกคน มีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาทุกคนกองกลาง2ตัวนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาทุกคนกองกลางตัวรุก1ตัวนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีก1ตัวนะครับก็ใครชอบแผนนี้หรือว่าใครที่อยากลองเล่นทุกคนก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ 4-2-3-1 นะครับ เรามาดูแผนปิดท้ายกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมคนก็เป็นแผนปิดท้ายให้ทุกคลิปอยู่แล้วนะครับทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับ เริ่มที่แผนแรกไปที่แอฟริกาทุกคนแล้วก็ทีมชาตินะครับเลื่อนลงมาที่ทีมชาติของซัมเบียนะครับ อันนี้บอกเลยว่าเป็นแผนยอดฮิตที่เหล่าสตรีมเมอร์หรือว่านักแข่งหลายคนใช้กันมากๆเลยนะครับสำหรับแผนของทีมชาติซัมเบียนะครับนั่นก็คือ 4-3-3 ทุกคนแต่ว่าเมื่อเราปรับตรงนี้นะครับกลายเป็น AMF นะครับมันก็จะกลายเป็น 4-2-1-3 ทันทีนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ทุกคน นี่เลยนะครับก็คือมีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาทุกคนกองกลาง2ตัวนะครับกองกลางตัวรุก1ตัวทุกคน ปีกซ้ายปีกขวาและกองหน้าตัวเป้านะครับก็ใครชอบแผนนี้ด้วยใครที่อยากลองเล่นนะครับก็สามารถไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของทีมชาติซัมเบียจากแอฟริกานะครับ ไปดูต่อแผนปิดท้ายแผนที่2นะครับก็คือมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ไปที่ทางฝั่งของเซาท์อเมริกาทุกคนเลยก็เลื่อนลงมาที่ทีมชาตินะครับ จากนั้นก็กดไปที่ทีมชาติของอาร์เจนตินาทุกคนตามนี้เลยนะครับ ไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนและ default นะครับ ก็คือเป็นแผนของ 4-4-2 ครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับทุกคน ก็มีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวนะครับทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลาง2ตัวนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาแล้วก็กองหน้าตัวเป้าและกองหน้าตัวต่ำนะครับ อันนี้ก็เป็นแผน 4-4-2 ที่น่าสนใจมากครับเพราะว่ามีทั้งหน้าเป้าและหน้าต่ำนะทุกคนน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็ใครชอบไปลองหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ มาดูต่อแผนปิดท้ายแผนที่3ทุกคนก็มาที่ยุโรปนะครับเลื่อนลงมาที่ทีมชาติครับทุกคน กดไปที่ทีมชาติของสวีเดนนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าเป็นแผนแบบไหนนะครับ default ทุกคนก็คือเป็น 4-4-2 เช่นกันนะครับ แต่ว่ามันแตกต่างกันที่ตรงกองหน้าตัวเป้านะครับ สำหรับแผนเมื่อกี้คือมันจะมีทั้งหน้าเป้าและหน้าต่ำนะครับ แต่ว่าแผนนี้คือจะเป็นหน้าเป้าคู่ครับทุกคนก็คือมีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาทุกคนกองกลาง 2 ตัวนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาและก็กองหน้าตัวเป้าอีก 2 ตัวนะครับ อันนี้ก็คล้ายคลึงกับ 4-2-4 นะครับแต่ว่ามันจะเป็นปีกต่ำนะทุกคนถ้า 4-2-4 มันจะเป็นปีกสูงนะครับ อันนี้ก็เลยกลายเป็น 4-4-2 นั่นเองนะครับ เรามาดูแผนสุดท้ายกันบ้างกันนะครับทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับ ก็รอบนี้นะครับ ไปที่ทางฝั่งของยุโรปเช่นเคยทุกคนแล้วก็เลื่อนลงมาที่ทีมชาตินะครับ จากนั้นก็กดไปที่สโมสรเออไม่ใช่ทุกคนไปที่ทีมชาติของฝรั่งเศสนะครับนี่ครับทุกคน ตามนี้เลยนะครับ ไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนและ default นะครับเป็นแผนของ 4132 นะครับอันนี้ก็น่าสนใจเช่นกันนะครับมีเซนเตอร์แบ็ก2ตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลาง 2 ตัววิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับแล้วก็หน้าเป้าและหน้าต่ำนะครับอันนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยเช่นกันนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนทุกคนชอบแผนไหนกันบ้างหรือรอแผนไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Is it forward?